ตามที่วุฒิสภาได้จัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ที่สร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอเกียรติยศวุฒิสภา ซึ่งสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ได้รับรางวัลองค์กรเกียรติยศ จากโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว Q Restaurant ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้มอบรางวัลให้กับร้านอาหารดีเด่น ในโครงการ Q Restaurant ซึ่งร้านอาหารบ้านไม้สัก เป็นหนึ่งในร้านอาหารดีเด่นที่ได้รับรางวัลนี้ จึงอยากจะทราบถึงความรู้สึกของท่านกับรางวัลที่ได้รับค่ะ
สำหรับครัวบ้านไม้สักยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลร้านอาหารดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมกอช ซึ่งทางร้านเราก็ได้สมัครเข้าร่วมโครงการนี้มาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ได้ยกระดับเป็นร้านอาหารระดับพรีเมียม ซึ่งทางร้านเราตระหนักถึงความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลักโดยใช้สินค้าคิวซึ่งเป็นสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยได้มาตรฐานมาถึง สิบเจ็ด ชนิด มาใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารเมนูต่างๆของทางร้าน รวมทั้งวัตถุดิบอื่นๆที่ทางร้านนำมาใช้ประกอบอาหาร ก็ล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่มีความปลอดภัยทั้งสิ้น
หลังจากที่ทางร้านเข้าร่วมโครงการ Q Restaurant กับทาง มกอช แล้ว มีผลตอบรับอย่างไร หรือลูกค้าให้ความสนใจอย่างไรบ้างคะ
ก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่เข้าโครงการของร้านอาหารคิว มีลูกค้ามากขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วยอดขายก็เพิ่มขึ้นอีกเยอะ ก็อยากให้ร้านที่ยังไม่ได้เข้าโครงการหรือว่าจะร่วมโครงการก็เชิญนะ เชิญเข้าได้เลย ก็ขอขอบคุณ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ <laughs>